ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พี่พิมเองนะคะก็อยากจะมา ทักทายแล้วก็อยากจะมาฝากเพจค้าขายนิดนึงนะคะ ก็คือ kpshoppingbag นะคะ KP KP แล้วก็ K กับ P ตัวใหญ่ แล้วก็ space แล้วก็ shopping start ด้วยตัวใหญ่ SHOPPING แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ bag นะคะ ตัว B ตัวใหญ่ตัว A ตัวใหญ่ตัว G ตัวใหญ่นะคะ kpshoppingbag พิมพ์จะทิ้งไว้ข้างบนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็มีพวกวิตามินบำรุงผิวลดน้ำหนักโน่นนี่นั่นว่ากันไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพวกกระเป๋าสมมติก็จะเป็นกระเป๋าพวก แล้วแต่ว่าใครจะสั่งอะไรแต่ main หลักๆพี่พิมพ์ก็จะมีพวกโค้ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยหน้าผากตรงนี้ทำไมมันยังไม่ขึ้นอีกอ่ะ มันขึ้นแต่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกระเป๋านะคะ วันนี้มีกระเป๋าอะไรบ้างนะคะ ฝากเพจนิดนึงนะคะ ทั้ง IG แล้วก็ ทั้งเพจแล้วก็ IG นะคะ ตรงนี้นะคะ IG ก็ kpshoppingbag ติดกันเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมนี่ก็เป็นกระเป๋าของ Guess นะคะ น่ารักน่ารักใบเล็กๆ เป็นมินินะคะ อันนี้ก็จะเป็นของโค้ชนะคะ ไปดูใน IG ได้เลยนะคะ พี่พิมพ์ถ่ายลงไปแล้วนะคะ เสร็จอันนี้ก็จะเป็นสีแดงของโค้ชสวยมากเลยค่ะ ไม่ได้เอาจากถุงนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแล้วค่ะ เพิ่งเก็บ อือฮึ เสร็จต่อไปสีนี้ค่ะ นี่เป็นของรุ่น Madison นะคะ สวยมากเลยค่ะ สีแดงนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีมันจริง ๆ สีแดงสวยมากเลยค่ะ มีแบบสายสะพายด้วยนะคะ ทรงเขาก็จะเห็นไหม เป็นหนังนะคะ อันนี้สวยมาก ก็จะมีสีนี้แล้วก็มีสีดำนะคะ สีดำนี้จะเป็นผ้านะคะ เป็นลายเสือเห็นไหมจะเห็นไหมคะ เป็นลายเสือยิบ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 อย่างเงี้ยค่ะ ทรงเดียวกัน ต่อไปก็จะเป็นทรงที่แบบว่าขายดีที่สุดที่คนชอบนะคะ ก็นี้จะเป็นสีน้ำตาล มันก็มีสีอื่น สีครีม สีเบจ เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จต่อไปใบนี้พี่พิมพ์มีทั้งหมด 3 ใบนะคะ เป็นแบบสะพายข้างนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหมด 3 ใบนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกันเดียเห็นไหม เนี่ยค่ะ 3 ใบ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ใบเดียวนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็แบบใบตะกี้แต่นี้จะเป็นสีดำอันนี้ขายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนสีชมพูหวานแหววนี้ก็เป็นที่หายากที่ขายดีมาก เอาลงออนไลน์เมื่อไหร่ ทางโค้ชเอาลงออนไลน์เมื่อไหร่ก็จะหมดเลยค่ะ พี่พิมพ์ก็มีสีชมพู2ใบค่ะ เห็นไหม ต่อไปใบนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลใบนี้สวยมากเลยค่ะ ใบนี้ขายไปแล้วค่ะ ก็นะคะ ก็มีอีกหลากหลายอย่างนะคะ ก็กระเป๋าตัง2ใบนี้ก็ขายไปแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ที่พี่พูดถึงใบตะเกียใบเนี้ย แบบใบนี้นะ ใบนี้ แต่มันจะเป็นสีออกชมพูแล้วก็ สีครีมอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นกระเป๋าแบบนี้ก็มีขายนะคะ สั่งได้ค่ะ สนใจแบบไหน แล้วก็นี่กระเป๋าตังค์อีกใบหนึ่งที่ให้ดูตะกี้ นี่ลูกค้าฝากซื้อนาฬิกาเดี๋ยวให้ดู สวยมากเลยค่ะ ใครเป็นเจ้าของรู้ตัวแน่ๆเลยสวยค่ะ พี่พิมพ์ไม่อยากแกะออกมานะครับ เพราะมันซีลอย่างดีแล้วเนาะ ก็สวยค่ะคุณน้อง ราคาสอบถามพี่พิมพ์ได้นะคะ สนใจสิ่งไหน ต่อไปเอานี้ไปเก็บไว้ก่อน เอาไปเก็บที่กองที่เราขายออกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ขายออกแล้วโน่นนี่นั่น ต่อไปเป็นพวกวิตามินในนี้ค่ะ ที่คนหลายๆคนถามว่าบำรุงผมทำไมผมสวยก็ตัวนี้นะคะเป็น Silk Infusion นะคะของเคราติน แตกต่างจากอีตัวสีแดงที่เป็น Silk Infusion ธรรมดา คือตัวนี้มีตัวเคราตินนะคะ ช่วยในการบำรุงผมในการผมที่เราเสียหายยับเยินนะคะทำสีผมมาลูกค้าให้คำการันตีดีมากเลยค่ะ แบบว่าทุกคนบางคนซื้อไปแค่ขวดเดียวก็กลัวพี่พิมพ์จะไม่เอามาขายอีกเขาก็มาซื้ออีก2ขวดนะคะ แล้วก็รีวิวดีมากๆค่ะ ตัวนี้แบบว่าผมลื่นสลวยสวยเก๋เลยนะคะ ตรงนี้ใช้ได้นานมากเลยค่ะ 6 ออนซ์อันนี้แสงเนาะก็จะใช้ได้ประมาณ 3-4-5 เดือนเลยนะคะ ผมหนาพี่พิมพ์ได้ใช้ประมาณ 3 เดือนครึ่งอะค่ะ ใครผมบางๆน้อยๆก็ใช้ได้เยอะนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Fish Oil ตัวนี้นะคะ ที่พี่พิมพ์ทานอยู่แล้วก็ให้คุณแม่ทานด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Pearl นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ 1,200 มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในหลายอย่าง ทั้งหน่วยความจำเราไม่ให้หลอดเลือดเราพลักหรือเขาเรียกภาษาไทยก็คือตีบตันนั่นเองนะคะ ลบไปนิดนึงค่ะ กล่องเพิ่งแกะของตะกี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราทาน Fish Oil เป็นประจำตรงนี้ก็จะช่วยในการต่อต้านมะเร็งอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปพี่พิมพ์ก็จะมีตัวนี้เช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวดูดซับไขมันนะคะ ตัวนี้ทำจาก shellfish นะคะ ผลิตจาก shellfish ก็คือไม่มีใครที่แพ้อาหารทะเลทานไม่ได้นะคะ บอกไว้ก่อน ตัวนี้ก็จะช่วยในการดูดซับไขมันทันที ทานพร้อมอาหารครั้งละ2เม็ด ส่วนมากสามีพี่พิมพ์เขาก็ท่านแกก็จะทานประมาณกลางวันแล้วก็ตอนเย็นแค่นั้นค่ะ ก็คือตกวันละ4เม็ด มีอยู่240เม็ดนะคะ ตรงนี้ก็จะทานได้ประมาณ2เดือนนะคะ ก็คือเราทานอาหารเสร็จ แล้วก็ใส่นี่ไป2เม็ดพร้อมอาหารแล้วก็ดื่มน้ำนะคะ เสร็จตัวนี้ก็จะไปดูดซับไขมันทันทีเลยค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบว่าเพิ่งเอามาก็คือตัวเบลลีนตัวนี้นะคะ เป็นสาหร่ายฟูโกะนั่นนะคะ ฟูโกแซนจินนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะคะทำให้เราไม่หิวอาหารนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทุกอย่างทำจากธรรมชาตินะคะใครห้ามทานก็คือคนท้องค่ะ ห้ามทานแค่นั้นนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ Warning: consult your healthcare provider before you use if you are pregnant, nursing and breastfeeding ถ้าใครนี่ค่ะ ก็ใครเป็นโรคอะไรไม่มีปัญหาแต่แค่คนท้องแค่นั้นนะคะ เสร็จต่อไป เราก็จะพูดถึง Move Free Move Free คืออะไรก็คือว่าตัวที่แม่พี่พิมพ์ทานตัวนี้นะคะ คือจะช่วยในการทำให้ข้อไขข้อของเรามีความสบายตัวขึ้น เพิ่มน้ำไขข้อและเพิ่มแคลเซียมตรงนี้นะคะ จากที่แม่พี่พิมพ์แก เดินเหินลำบากนะคะ ทุกวันนี้แกได้ตัวนี้ช่วยแกไม่ค่อยปวดหัวเข่าอะไรมากมายสักเท่าไหร่แกดีขึ้นมาก แต่ต้องทานเป็นประจำนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะช่วยได้นะคะ มีอยู่ 120 เม็ดนะคะ วันละ 3 เวลาแต่แม่พิมพ์ทานแค่วันละ 2 เม็ดแค่นั้นค่ะ 2 ที่แรกจากนั้นก็วันละเม็ดนะคะ และมีอีกอันนึงค่ะที่พี่พิมพ์อยากจะมาพูดถึงก็คือว่า อีตัว Alive วิตามินรวมที่พิมพ์ให้แม่พี่พิมพ์ทานแต่ตอนนี้ไม่มีของที่นี่มีน้องหลายคนมาสั่งซื้อเหมือนกัน ก็คือว่าตัวนั้นเดี๋ยวว่างจะเอามาลงให้ดูนะคะ ก็คือเป็นวิตามินรวมสำหรับคนอายุ 50 ขึ้นไป ให้ทั้งคุณพ่อมีสำหรับผู้ชายแล้วก็สำหรับผู้หญิงตรงนี้นะคะ จะเป็นวิตามินรวมทุกอย่างช่วยในเรื่องสายตาความจำ ไปเพิ่มวิตามินต่างๆที่ร่างกายของคนชราหรือผู้สูงอายุท่านขาดไปตรงนี้นะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็อย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ นานละเดี๋ยวจะเบื่อกันนะคะค้าขายนะคะ วันนี้นานๆทีเข้ามาทีนะคะ เสร็จต่อไปก็เป็นตัวนี้ค่ะ วิตามินซีนะคะ plus rose hip นะคะ ตรงนี้ rose hip ก็จะมี เลิศมากกว่าตัววิตามินซีตรงนี้ถึงประมาณเขาบอกประมาณในนี้ประมาณพูดถึงประมาณ 10 เท่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็น จะช่วยให้เพิ่มวิตามินซีในร่างกายเราผิวพรรณใสกริ้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทานวิตามินซีเยอะๆทำให้ร่างกายเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้านต่อความเป็นหวัดได้นะคะ ตรงนี้ทานวิตามินซีตรงนี้ก็มี Evening Primrose แบบ1,000 มิลลิกรัมอยู่นี่ 2 กระปุกนะคะ ก็ใครสนใจ Evening Primrose สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ มี 2 กระปุกนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งที่แบบว่าเป็น พอยเลิศช่วงนี้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Super T i s l i n นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวดีท็อกตับนั่นเองทำไมเราต้องดีท็อกตับเราตับทั้งเรากินยาโน่นยาบำรุงยาสวยยานั่นยานี่ดื่มจัดสูบบุหรี่โน่ทุกอย่างค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเข้าไปดีท็อกทำความสะอาดตับทำให้ทุกอย่างแข็งแรง ตับเราแข็งแรงก็สะอาดขึ้น และที่สำคัญก็คือจะช่วยในเรื่องยาที่เรากินอยู่ก็จะไปเสริมสร้างให้เม็ดยาที่เรากินตรงนี้ค่ะ ยาแต่ละชนิด ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คือไม่ดื้อยานั่นเองนะคะ ทานพร้อมกับยาที่เรารับประทานได้เลยค่ะเคค่ะ ก็ฝาก KP Shopping Bag ไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่กลับมาทั้งซื้ออะไรเงี้ย แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามานะคะ ตรงนี้เราก็ได้เคลียร์กันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรับของกันต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะตรงนี้ค่ะ เจอกันเมืองไทยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายทุกคน